นะครับเมื่อพร้อมแล้ว อ้าวครับต่อไปนะครับจะเป็นการสวมแหวนมั่นนะครับ นะเจ้าบ่าวหยิบแหวนครับ
เอามันลงนานออกมาก่อนครับแล้วขยับตัวไปใกล้ๆกัน
ขยับไปใกล้ๆนะครับหันหน้าเอาตากล้องครับเอาดูมุมเลยนะครับดูมุมเลยนะครับ
เข้ามาใกล้ๆกัน
จับมุมนะฮะซึ่งขณะนี้
ซ้ายครับซ้ายซ้าย
ช้าๆนะครับเวลาสวมก็ค
เอามาทั้งกล่องเลยครับเอามาทั้งกล่องเลยอ่ะชูกล่องให้ผมก่อนหนึ่งทีหนึ่งสองสาม
่อยๆเนาะ
อันนี้ครับ
นะบรรจงหยิบแหวนขึ้นมานะครับแล้วสวมนิ้ว นะสวมไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วว่าตามผมสวมครึ่งหนึ่งก่อนอย่าเพิ่งสวมหมดเอานะพร้อมนะว่าตามนะครับโอมจงรัก โอมจงเมตตา โอมว่านอนสอนง่าย เป่าเพี้ยงไปที่แหวนเป่า เสกนี่แหละครับเอาละ นะสวมเข้าไปเลยนะครับเอาโชว์หน่อยโชว์ช้าๆหันหน้า ครับ
หันมองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนะครับ1 2 3หันไปยิ้มให้กันนิดนึงหันไปยิ้มให้กันหน่อย มองที่แหวนนิดนึงครับมองที่แหวนนิดนึง
ค้างไว้นะครับ สบตาให้หนึ่งที อยู่อย่างนั้นก่อนพลิกแหวนมาหาผมหน่อย
นะครับนี่ก็คือตามที่ตากล้องสั่งนะมันจะได้ภาพสวยๆครับพร้อมไหมครับ เอาต่อไป ยกมือไหว้เอาไหว้เอาไหว้ที่ปากที่ครับก้มลงไปก้ม ก้มไม่ลงเหรอ หน้าอกก็ได้เอาที่หน้าอกก็ได้ กราบที่หน้าอกก็ได้เอากราบเอาเจ้าบ่าวทำยังไงเจ้าบ่าว มีแค่นี้เลย action เห็นว่าเตรียมงานโอ้โห เห็นว่า action ไว้ตั้งเยอะแยะไปไหนหมด <laughs> โอเคครับขอบคุณนะขอเสียงตบมือให้กับเจ้าบ่าวนะครับสวมแหวนต่อไปเจ้าสาวสวมแหวนให้กับเจ้าบ่าวบ้าง
ทั้งกล่องเลย
นะ
ด้านนู้นครับ
กล้องนะครับหนึ่งสองสาม
มองกล้อง
ได้เลยครับ
ครับ สักครู่หนึ่งเนาะนายอภิสิทธิ์หรืออ๊อดเดชศรีนะครับสวมให้ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเอามองกล้องก่อน นะเอาท่องตามโอมจงรัก เจ้าสาวจ๊ะ โอมจงหลง โอมจงอยู่ในโอวาท เป่าก็ไปเพี้ยงที่แหวนโอ้โห ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ครับน่ารักมากนะครับนางสาว นะปภัสราหรือน้องดรีมชาวนานะครับนะเป็นบุตรที่น่ารัก
ค้างไว้ครับ
ครับจับค้างไว้ก่อนจับค้างไว้หันมามองกล้องนิดนึงครับ
ของคุณแม่ สุรีรัตน์นะวิทยานุ
มองกล้องนิดนึงมองกล้องนิดนึงครับมองกล้องนะหนึ่งสองสาม
กร นะครับ
หันไปยิ้มให้กันอีกทีนึงครับ มองที่แหวนให้หน่อยครับมองที่แหวนนิดนึงค้างไว้ก่อนนะ ค้างไว้ก่อนนะครับ
ยิ้มให้แหวนไว้ สบตากันอีกหนึ่งรอบครับ พลิกมือมาหากล้องหน่อยทำท่าจับสวมทำท่าจับสวม โอเค
อ้าวพร้อมแล้ว นะครับช่วงนี้เนาะพิธีการสวมแหวนมั่นก็เสร็จพิธีเป็นที่เรียบร้อยต่อไปครับห่อมัดสินสอดทองมั่นส่งให้คุณแม่ช่วยกันดูครับ มัดได้ไหมนะ มัดได้ไหม หนูขี้ออกขี้ออกขี้ผ้าเนาะที่ชั้นล่างออก นะธรรมดาผ้าผืนใหญ่กว่านี้นะครับค่อยๆขี้
อ๋อ <laughs> ให้มันพอดีผ้า
ครับ นะมัดให้มั่นคงนะฮะนะทั้งสี่ด้านเอาขยับ เลื่อนได้ไม่เป็นไรเลื่อนได้เนาะ นะมัดให้มั่นคงนะฮะเพื่อให้คุณแม่เอาไปเก็บไว้อย่างเป็นปึกแผ่น นะฮะเพื่อเงินนั้นจะได้งอกเงยงอกงามเหมือนถั่วเหมือนงา มีความเจริญรุ่งเรือง ครอบครัวมีความสุข มัดเลยครับมัดรวบนี้ไม่ได้นี่ มัดให้หนาแน่น คุณแม่เตรียมแบกนะฮะ เก็บให้ดีนะล็อกกุญแจให้ดีนะ <laughs> นะครับโอ้มัดอย่างหนาแน่นเลยเจ้าบ่าวบอกว่าไม่ได้ต้องมัดให้แน่นนะ ฮะ อันนี้ อ้าวคุณแม่แบกลุกขึ้นเลยครับเซโอ้ยโอ้ยหนักหนักมากโอ้โห โอ้ยซ้อมมาดีมากเลยเนี่ยโอ้โห หนักไหมครับดูโอ้โหหนักเนาะโอ้ยหลังก็หักเลยเดี๋ยวให้คนไปนวดมา <laughs> เอาครับนะช่วงนี้เดี๋ยวเราให้เจ้าสาวออกมาแล้วเก็บภาพสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็จะ เสร็จพิธีตรงช่วงตรงนี้นะครับครับ เก็บได้เลยนะครับครับขณะนี้บรรยากาศที่ชื่นมื่นนะเป็นบรรยากาศที่ มีความประทับใจนะครับมีแต่รอยยิ้ม มีแต่รอยยิ้มนะครับ ที่ครอบครัวทั้งสองนะครับได้มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับกับคู่บ่าวสาวครับช่วงนี้ อ้าวจบครับช่วงนี้ครับเรียนเชิญครับนะครับ ต่อไปเจ้าบ่าวครับเตรียมตัว ลุกขึ้นเลยครับครับ นะฮะเดี๋ยวมีพิธีผูกข้อมือ นะครับจัดสถานที่นิดนึงนะครับช่วงนี้ช่วยกันครับ